ได้ดูแลพ่อก็เพียงแค่นี้ ไม่อาจจะยืดชีวิตให้ชีพนี้ขึ้นมาคือเก่า ร่างกายสังขาร อายุนับวันแก่เฒ่า
แล้วก็มาต่อเอาอีกสูตรอื่น จึงใช้คำว่านานาสารัตถะ นานาสารัตถะก็แปลว่า แก่นสารประโยชน์ ต่างๆจากการเจริญอานาปานสติ เอามารวมกันหลายอัน ก็เลยได้คำ หนึ่งที่เราพูดเป็นภาษาบาลีว่านานาสารัตถะ แปลว่าประโยชน์แก่นสาร ในแง่มุมต่างๆของอานาปานสติ พระพุทธเจ้าของเราคล้ายๆจะชวนพวกเรา หรืออีกประการหนึ่งเหมือนกับ แต่งใส่จานใส่ภาชนะ แล้วก็ยื่นให้พวกเราเนี่ยเอาไปบริโภคเอาไปทำในการเจริญสมาธิภาวนามันมีหลายแบบ มีตั้ง40แบบ เรียกว่ากรรมฐาน40แต่ในบทนี้บทสวดนี้คล้ายๆกับว่าในจำนวน40นั้น พระพุทธเจ้าของเราท่านเลือกให้ว่าเอาอันนี้นะ เอาอันนี้ ภิกษุทั้งหลายถ้าเธอทั้งหลายจะพึงหวังว่ากายของเรานี้จะไม่ลำบากตาของเราจะไม่ลำบาก อาสวะของเราก็จะพึงสิ้นไปเพราะความไม่ยึดมั่น อายะเมวะอานาปานสติสมาธิสาธุกังมนสิกาตโพ เธอจงกระทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี้แหละ คล้ายๆกับว่าอันนี้แหละนะทำให้ดีๆไม่ต้อง อะไรมากมายถ้าต้องการให้กายนี้ลำบาก ตานี้ก็ไม่ลำบาก คือการเจริญสมาธิ บางอันนี่มันลำบากนะกายลำบากทุกข์ บางอันต้องเพ่งอย่างพวกกสิณต้องเพ่งลืมตาเพ่ง จุดเทียนเพ่ง เรียกว่าเตโชกสิณ บางทีก็เพ่งลงไปในพื้นแผ่นดินจนเป็นหลุมเลย บางอันก็เพ่งลงไปในผืนน้ำ เตโชกสิณอาโปกสิณปฐวีกสิณเพ่งเขาจะจัดในน้ำตาไหล ในพวกที่ชอบฤทธิ์ชอบเดช เอาเทียนมาจุดแล้วก็เพ่งบางทีเพ่งดวงอาทิตย์ แล้วมันก็ลำบากตา กรรมฐานบางอันลำบากทางกาย ลำบากทางกายอย่างบางแห่งสร้างจังหวะจะโคนในการเคลื่อนไหวสร้างสัมปชัญญะ โอ้ลำบากมากเลย จนเป็นไข้เป็นหนาวไปเลยบางพวกก็เป็นโรคเป็นพยาธิอะไรต่างๆหลายอย่างของการเจริญกรรมฐาน แต่อานาปานสตินี่สบาย สบาย กายก็สบาย กายไม่ลำบากเนวกายโยกิระมติกายนี้จะไม่ลำบากนั่งดูลมหายใจเฉยๆและลมหายใจนี่ไม่เพียงแต่นั่งยืนมันก็หายใจเป็นนอนหายใจเป็นทำอะไรหายใจเป็นทั้งนั้น ผู้บวชก็ต้องหายใจผู้ไม่บวชเป็นฆราวาสก็หายใจเป็นหญิงก็หายใจเป็นชายก็หายใจมาจำศีลแปดอุโบสถก็มาหายใจอยู่ตรงเนี้ยกลับไปบ้านก็ไปหายใจอยู่ที่บ้าน เพราะนั้นจึงเป็นกรรมฐาน ที่เหมาะ แก่คนทุกคนในจำนวนกรรมฐาน40เมื่อรวมแล้วจะได้สองแบบจะมีกรรมฐานอยู่สองชนิด คือ ปริหานิยกรรมฐาน กรรมฐานที่ต้องบริหารที่ต้องนำไป ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมีอะไรหาสถานที่นำไป แล้วก็ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางต้องเปลี่ยนสเปคอยู่เรื่อย เปลี่ยนวัตถุอยู่เรื่อย เจริญมาถึงขั้นนี้ต้องหยุดต้องมาเปลี่ยนอันใหม่ต่อกันไปเหมือนเราจะไปกรุงเทพ ต้องขึ้นรถหลายคัน อาจจะขึ้นคันหนึ่งจากที่นี่แล้วก็ไปลงปากทางแล้วก็ไปขึ้นอีกคันใหม่ ไปลงที่ ท่ารถบขส.มันก็เลยเปลี่ยนไปกว่าจะไปถึงปลายทาง อันอย่างนี้ เรียกภาษาของพระพุทธเจ้าว่า ปริหานิยกรรมฐาน กรรมฐานที่ต้องบริหารต้องนำไปต้องเปลี่ยนแปลงให้ถูก ทีนี้ แล้วกรรมฐานเหล่านี้บางอันเหมาะแก่พระ แก่นักบวชบางอันเหมาะแก่ชาวบ้าน เหมาะแก่นักบวชแต่ไม่เหมาะแก่ชาวบ้านเหมาะแก่ชาวบ้านไม่เหมาะแก่นักบวช เหมาะแก่หญิงไม่เหมาะแก่ชายเหมาะกับจริตนี้แต่ไม่เหมาะกับจริตโน้น แต่นี่มีกรรมฐานเอกประเภทหนึ่งสัพพัทธิกกรรมฐาน กรรมฐานที่เหมาะ กับคนทุกคนแล้วก็ใช้อันเดียวนี้ตลอดไปไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องบริหาร เป็นสมถะก็ได้เป็นวิปัสสนาก็ได้ตั้งแต่ทำฌานให้เกิดขึ้น ได้พบความสุขสงบระงับลึกซึ้งดื่มด่ำจนไปถึงความเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมีญาณทัศนะโดยใช้กรรมฐานอันเดียวนั้น แล้วก็ลึกลงไปถึงความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ เต็มเปี่ยม จน ลึกลงไปถึงขั้นที่ว่าทำอาสวะสิ้นไป เพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่น โดยใช้อันเดียว อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าสัพพัตเถกกรรมฐาน กรรมฐานที่ใช้ได้ทั่วไปทั้งนักบวชทั้งชาวบ้านคนทุกจริตทุกยี่ห้อ ต้องการความสงบใจต้องการความสุขใจที่ละเอียดก็เอากรรมฐานอันนี้ ต้องการจะมีฤทธิ์มีเดชมีญาณทัศนะไม่ใช่กัน power super normal อะไรก็เอากรรมฐานอันนี้ แต่จะใช้กรรมฐานนี้แบบวิธีที่มันถูก ต้องการความเป็นผู้มีสติ สัมปชัญญะคุมกำเนิดความทุกข์ ให้ความทุกข์ตั้งอยู่ได้น้อยมีโอกาสที่จะแผดเผาจิตใจได้น้อยพอโกรธตัวขึ้นก็รู้แล้วก็สลายตัวไป เหมือนว่าโกรธขึ้นมาปั๊บ แล้วก็รู้ความโกรธนั้นก็สลายไปเมื่อความโกรธสลายไปสติปัญญามาทันก็รู้ว่าโอ้โกรธเนี่ยมันเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้ถ้ามันหมดไปอย่างนี้มันก็ไม่เป็นทุกข์อย่างนี้มันก็เลยคุมกำเนิดกันมีสติสัมปชัญญะโดยสมบูรณ์ ก็ใช้กรรมฐานแบบเดียวนะ ลึกลงไปถึงขั้นที่เรียกว่า เห็นอะไรก็ไหลผ่านเกิดอัปปนิหิตะอนิมิตะไม่ปรารถนาไม่ใส่ใจมองเห็นเป็นเรื่องธรรมดาไปหมดเกิดสุญญตะเกิดว่างจากความหมายยึดมั่นถือมั่นตัวตนเราเข้าขึ้นมา ใช้กรรมฐานชนิดเดียว กรรมฐานชนิดนี้คือกรรมฐานอานาปานสติ คือมีสติในลมหายใจ เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจนะมาปฏิบัติธรรม มาจำศีลก็อย่าจำเอาแต่ศีล ให้มันได้หลักธรรมไปดำเนินชีวิต เห็นไหมนี่เมื่อกี้เราสวดนะ เราสวดบทหนึ่งว่าเสยยถาปิภิกขเวคิมหานังปชิเมมาเสเหมือนฤดูเดือนท้ายๆแห่งฤดูร้อนเดือนสี่เดือนห้าเนี่ย โอหาตังละโชชันลังฝุ่นธุลีมันก็ฟุ้งตลบรถลาม้าช้างใครผ่านไปมันจะฝุ่นขึ้นไปหมดเลย แล้วก็มีฝนตกลงมา เรา ลองคิดไปดูว่าในขณะที่เดือนสี่เดือนห้าเนี่ย ฝุ่นมันตลบ ทั่วไปหมดเลย แต่มีฝนใหญ่ๆตกลงมาฝุ่นนั้นก็อันตรธาน ชั้นใด ว่าอย่างเงี้ยจิตใจที่เต็มไปด้วยความกัดกุ้นความกระวนกระวาย มีปัญหา ท่านใช้คำว่า อกุศเลธัมเม อกุศลธรรม อันลามก ความจริงมันจะต้องมีคู่มันต่อไปว่าอกุศเลธัมเมปาปเกหิอกุศเลหิธัมเมหิ แต่ในสูตรนี้ท่านเอาแต่คำว่าอกุศลธรรม อันลามก ความจริงพูดถึงอันนี้มันจะมีคู่ของมันว่า ปาปะเกหิอกุสเลหิธัมเมหิ บาป คือสิ่งที่จะทำให้เศร้าหมองอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้วในใจนะจะอันตรธานไป ถ้าเจริญอานาปานสติอะไรคืออกุศลธรรมอันลามก อย่างเรามานั่งสมาธิหรือเราทำอะไรอยู่ ถ้าจิตใจมันไม่เกิดอกุศลธรรมมันก็สบาย อกุศลธรรมอันลามกในที่นี้หมายถึงกามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตกคือความคิดไปทางกาม นี่คือว่าบาปอกุศลธรรมอันลามก ของจิต จิตจะเริ่มเศร้าหมองจิตจะเริ่มตกกำลังอ่อนลงจิตจะไม่มีปัญญาจะมืดกลุ่มจะเร่าร้อนขึ้นมา คิดไปทางกาม คิดไปทางรังเกียจเบียดเบียนเกลียดชังผู้ใด อย่างเรามานั่งสมาธิอยู่ตรงเนี้ย ดูเพื่อนกันเนี่ยมองดูนึกเกลียดชังน้ำหน้าใครขึ้นมานั่นคือบาปอกุศลธรรมอันลามกเกิดขึ้นแล้ว จิตจะไม่เป็นสมาธิ และจิตจะเริ่มเป็นทุกข์ ทีนี้เกิดอาฆาตเบียดเบียนผู้ใดขึ้นมา นั่นก็คือบาปอกุศลธรรมอันลามก ทีนี้การวิตกอีกบางอย่างนั่งอยู่ตรงเนี้ย คิดไปถึงบ้าน ภาษาพุทธเจ้าว่าเคหสิตา เคหสิตา จิตอาศัยเรือน มาจำศีลอยู่นี่แหละแต่นู่นมันไปนู่น อกุศลธรรมมันไปบ้านนู่น เขางัดเฮือนเพราะว่า เขาเอาไปหมดแล้วของหมักนั่นหมักนี่นั่นมันไปนั่นพระพุทธเจ้าว่านั่นแหละคืออกุศลธรรมอันลามก มันเกิดขึ้นมันก็ไม่เป็นสมาธิก็ไม่เป็นสมางอไม่เป็นความสุขอะไรเลย แต่นี้ถ้าเราดูลมหายใจของเราให้มันเป็นๆมันจะลืมสิ่งเหล่านั้น ดูดีๆกำลังกัดกลุ่มวุ่นวายถ้าดูลมหายใจให้เป็นให้ละเอียดมันจะลืม มันจะอันตรธานไป เหมือนกับฝนตก ท่ามกลางฝุ่นหน้าแล้ง ฝุ่นก็อันตรธานไป จึงบอกว่า อกุศเลธัมเมฐานะโสอันตรธาเปติวูปสเมติ บาปอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมอันตรธานไป สันโตปณีโตอเสจนะโก สงบประงับ ประณีต ละเอียดมาก อาเสจนะโกนี่แปลว่าเย็นเหมือนอาบน้ำไม่มีใครอาบให้เหมือนตนเองลงไปแช่อยู่ในน้ำมีนะทำสมาธินี่ทำไป ถ้าทำถูกจุด มันจะเย็นเย็นเย็นกายเย็นใจเย็นไปหมดเลย ร้อนเนี่ยหัวเนี่ยจะเย็นก่อน ครั้งแรกมันจะเริ่มเย็นตามเส้นเลือดตามแขนตามขาก่อนที่มันจะเย็นมันจะร้อนร้อนเหมือนใครเอาไฟมารน สังเกตดูว่าเวลาเราทำสมาธิ ก่อนที่กายจะสงบกายจะวุ่นวาย เมื่อกายสงบแล้วจิตก็สงบไปด้วย ก่อนที่จิตจะสงบจิตก็วุ่นวาย อย่าลืมนะว่าก่อนที่มันจะสงบมันจะวุ่นวายซะก่อน
สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีสังขารคือ
เฒ่ายายตา อาชีพเฮ็ดนาอยู่ที่บ้านนอง ก้มหน้าเฮ็ดงานงอกงอก ลูกชายลูกสาวบ่อยู่
อืมอืม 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 อืม อืมอืม ว่าไงครับทำไมไม่นอน เฮ้ยนอนใช้ข้าวเดี๋ยวนึง ฮะ ไม่ต้องมาแห่ใส่หรอก นอนแช่ข้าวเดี๋ยวนึงกูตายกู นอนแช่ข้าวเดี๋ยวนึงตายกู กินนมบ่ ฮะ กินนมบ่ ฮะ มึงเนี่ยพูดเหรอ ยัง โอ้ยบอกเจ้าปัญญาเอ้ย บอนอนเลยมึงอะ นอนเลย นอนเลยเออ เออ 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 บ่ต้องมาคือเซ่เซ่ดอก น้อย มาผลมาโพดเลยเด้อ